สวัสดีแฟนๆ ช่องอันตราคอมเมนต์ทุกท่านนะครับ เมื่อตอนเย็นตอนหัวค่ำนะครับ ถ้าใครได้ดูคู่ของการแข่งขันระหว่างบราซิลกับญี่ปุ่นนะครับ จะเห็นว่าบราซิลดูเหมือนจะเล่นไม่เต็มที่นะครับ ญี่ปุ่นที่ขาดโคกะสามารถเอาชนะไปได้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ทีมจากเอเชียชนะนะครับ ทีนี้สำหรับพรุ่งนี้นะครับ เรามีคู่ที่เราจะต้องเชียร์กันนะครับ ก็คือคู่ไทยแข่งกับโดมินิกันนะครับ ตอนเวลา 1 ทุ่มนะครับ คู่นี้คงจะตั้งหน้าตั้งตาเชียร์กันทุกคนใช่ไหมครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าติดตามก็คือคู่เกาหลีใต้แข่งกับโครเอเชียนะครับ ที่น่าติดตามเพราะว่าเกาหลีใต้ก็เป็นทีมหนึ่งที่อยู่ในเอเชียร่วมกับเรานะครับ มีอะไรน่าสนใจกว่านี้อีกนะครับ ถ้าดูตารางคะแนนนะครับ เราจะเห็นว่าโครเอเชียกับเกาหลีใต้อยู่อันดับท้ายของกลุ่ม B นะครับ ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับ ยังไม่มีคะแนน เพราะฉะนั้นการแข่งขันของคู่นี้ ถ้าเกิดใครแพ้ก็อยู่อันดับท้ายของตารางนะครับ ก็คงไม่อยากจะเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ นอกจากนี้ยังมีมากกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเกิดใครชนะใครแพ้ ไม่ต้องอยู่อันดับท้ายของตารางแล้ว ถ้าเกิดว่าเราดูคะแนนอันดับโลกนะครับ เราจะเห็นว่าโครเอเชียอยู่อันดับ 24 มี 143 คะแนน ส่วนเกาหลีใต้อยู่อันดับ 25 มี 140 คะแนน ห่างกันเพียง 3 คะแนนนะครับ หมายความว่าคู่นี้ถ้าเกิดใครชนะนะครับ ก็จะอยู่บนใครแพ้อยู่ล่างนะครับ การติด 1 ใน 24 มีความหมายนะครับ เพราะว่าการแข่งขันโอลิมปิกจะนำทีมที่อยู่ 1 ใน 24 ไปคัดเพื่อไปแข่งโอลิมปิก เพราะฉะนั้นใครหลุดออกจาก 24 หมดสิทธิ์ที่จะไปแข่งโอลิมปิกนะครับผม ก็หวังว่าเกาหลีใต้จะสามารถฮึดสู้ขึ้นมาได้ทำให้ชนะโครเอเชียนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทุกคนนะครับ ติดตามเชียร์ 2 คู่นะครับ คู่ไทยกับเกาหลีนะครับ ขอบคุณครับ